อ่ะเพราะฉะนั้นขอไปตัวอย่างนี้เราจะใช้เป็น two way ค่ะ จะเป็นตัวอย่างอ่าหก two way นะคะ ตัวอย่างหก two way เนี่ย ตัวเลขข้างในที่เป็นทศนิยมตัว สี่จุดสอง สิบเอ็ดจุดห้า ค่ะ เป็นค่าที่เราเก็บได้ let's say มันเหมือนเรื่องนี้เป็นเรื่องวิตามินซีอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับเรื่องฟันนะคะเราก็มีความเข้มข้นของสารที่ต่างกัน สาม ระดับ เราก็มี deliver method วิธีการที่ใช้ สอง ระดับ มี สอง ปัจจัย ก็คือวิธีที่ใช้กับความเข้มข้น เราต้องการเปรียบเทียบว่าไอ้ผลตัวเนี้ยมันแตกต่างกันหรือเปล่า ทีนี้ถ้าเราเกิดทำ two way แบบนี้ค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือบางทีมันอาจจะมีปัจจัยร่วมระหว่างความเข้มข้นที่ใช้กับวิธีการที่เราใช้ก็ได้ เราไม่สามารถแยกวิเคราะห์ได้ว่าความเข้มข้นต่างกันไหม ตอบแล้วจบ หรือวิธีการที่ใช้ต่างกันไหม ตอบแล้วจบ เราต้องไปเช็คด้วยว่า สอง อันนี้มันมีปัจจัยร่วมกันหรือเปล่า ถ้ามันมีอิทธิพลร่วมกันก็ค่อยมาเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะคะ มาเป็นแบบ cross กัน ว่าวิธีนี้ความเข้มข้นเท่านี้ วิธีนี้ความเข้มข้นเท่านี้ส่งผล เราจะเปรียบเทียบ สอง ปัจจัยพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นวิธีการที่เราใช้เราจะเรียกว่า two way ANOVA แล้วก็เครื่องมือที่เราใช้นะคะคำสั่งที่เราใช้เราจะใช้เป็น univariate อ่ะเปิด Data ชุดที่ หก มาให้เรียบร้อยนะคะ เปิดแล้วใช่ไหมคะ ทันอยู่ไหมคะ หิวข้าวใช่ไหมตัว univariate เอาขอเปิดไฟล์นั้นก่อนนะคะ เปิดไฟล์ six ก่อนนะคะ เราก็ไปที่ Data นะคะ เราเอาโทษทีไปที่ Analyze แล้วก็ Univariate มันจะมีอันเดียวนะคะ เสร็จแล้วเราต้องการเปรียบเทียบตัวเลขอะไร เอาช่องนั้นเป็น dependent ค่ะ ตัวเลขของเราก็คือ range ของเขานะคะ แล้วก็ปัจจัย สอง ปัจจัย method กับ dose ใส่เข้าไปตรง fixed factor เสร็จแล้วไม่มีอะไรเลย เพราะว่ามันลูกเล่นมันมันใส่ให้ได้ไม่เยอะนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น SPSS อ่ะ มันสามารถเลือกโมเดลได้ว่าจะเอาแบบแยกกันหรือว่าเอารวมกันนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกของฟรีใช้ได้เท่านี้ก็ดีแล้ว จริงๆค่ะอ่ะ แล้วก็โอเคไปนะคะ ผลลัพธ์ก็จะออกมา จุดจุดจุดอ๋อ ขออภัยค่ะ ตัวโดสนะคะตัวโดสมันเป็นหนึ่งสองแล้ว ขอแป๊บหนึ่งนะคะ อ๋อ method โอเคนะคะ เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะคะพอดีอยากให้มัน cross กันนิดนึง อ่ะโอเค ไม่เป็นไร อันนี้นะคะมันจะมีขึ้นมา error นิดนึงนะคะ error มันจะอยู่ข้างบนตัวที่ยึกยือ มันจะบอกว่ามันให้ warning มา เพราะว่า method ที่เราใช้เนี่ยมันไม่เป็น numerical ค่ะ มันต้องให้เป็นเชิงตัวเลขเอ่อเชิงตัวเลขทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราอาจจะไปเปลี่ยนตัว method อะไรพวกนี้ให้เป็นเชิงตัวเลขก่อน แล้วมันถึงจะ cross product กันได้นะคะ ถ้าเกิดอ่านจากผลลัพธ์ตัวนี้มันจะอ่านแยกกันค่ะ มันจะอ่านแค่ตัวนี้แค่นี้เองที่มันเข้านะคะ เพราะฉะนั้นขอเปลี่ยนตัวลักษณะของข้อมูลก่อน ขอเปลี่ยนตรงนี้นะคะ ใช้ตัวนี้ค่ะ ของ method ค่ะ ขอไปเปลี่ยนเป็น numeric ตัวนี้นะคะ ตัว type ของ method ขอไปเปลี่ยนเป็น numeric เพราะว่ามันต้องมันรับเฉพาะตัวเลขนะคะเราก็กลับไปที่ analyze univariate ใหม่ แล้วก็เหมือนเดิม ที่เพิ่มเติมคือผลลัพธ์เปลี่ยนไปค่ะ แล้วก็ไม่มี error ด้วย ตัวนี้นะคะจะเป็นผลลัพธ์ตัวใหม่ อย่าลืมเปลี่ยนนะคะสำหรับ univariate ตัวเลขตัวข้อมูลที่เอามาใช้วิเคราะห์ต้องเป็นตัวเลขหมด type ก็ต้องเป็น numeric ทั้งหมดนะคะ แล้วเวลาเราอ่านเนี่ย เราจะอ่านตัวตัวที่มันมีอิทธิพลร่วมกันก่อนนะคะ ตัวที่มันมี cross ตัวที่มันเป็น method คูณกับโดสอะค่ะ ว่ามันมีอิทธิพลร่วมกันไหมก่อน เราก็จะมาอ่านที่ค่าสถิติ F แล้วก็ค่า p value หรือค่า sig ตัวนี้ ถ้าเกิดมันน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ก็แปลว่ามันมีอิทธิพลร่วมกัน ก็คือเราจะอธิบายแค่ สอง อันนี้มีอิทธิพลร่วมกัน แล้วเราก็ไปสร้างกราฟที่มันเป็น interaction กันอีกทีหนึ่ง แต่ว่าถ้าเกิดตัวนี้ค่ะ อย่างข้อนี้สมมติถ้าถ้าเกิดมันยอมรับ เอส ศูนย์ ก็คือว่ามันไม่มีอิทธิพลร่วมกัน แล้วเราค่อยไปแยกดูเฉพาะ method แล้วก็แยกดูเฉพาะโดสต่างหาก ถ้าเกิดมันมีร่วมกันตอบหยุดคำตอบเดียว แต่ถ้ามันไม่ร่วมกันค่อยแยก โอเคไหมคะ?